เหรียญ 20 บาทนิกเกิล วาระที่ 13 เหรียญเฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่นคง สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ในวันนี้ เราเดินทางมาสู่เหรียญ 20 บาทในวาระที่ 13 นะครับ โดยเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 15 กรัม เป็นเหรียญครบรอบนะครับ วาระในช่วงวันที่ 6 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2538 มีการประกาศออกใช้งานจริงของเหรียญคือ 28 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2538 เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 1,500,000 เหรียญด้วยกัน เหรียญ 20 บาทนิกเกิล เฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่นคงนะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญกันเลยดีกว่า ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พินพระพักตร์ทางเบื้อง ซ้ายนะครับ ทรงฉลองพระองค์ลำลองพร้อมกล้องถ่ายรูปและแผนที่ นะครับ ด้านบนจะมีข้อความนะครับว่าประเทศไทยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไทยแลนด์ ประเทศไทย ไทยแลนด์ ด้านล่างจะมีข้อความ ภาษาไทย มีข้อความบอกชนิดราคาคือ 20 บาทนะครับ ทั้ง 20 บาทตัวเลขไทยนะครับ และคำว่าบาทกับตัวเลข อาราบิกนะครับ คือ 20 บาท ครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญ เนื่องจากเหรียญ UNC นะครับ แบบไม่ผ่านการใช้งานหรือเนียบสุดๆเนี่ยนะครับ หายากมาก ผมก็เลยเป็นเหรียญ ในรูปแบบ ที่ คือไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สวยงามนะครับ เท่าเหรียญ ที่เป็นเหรียญนิกเกิล เหรียญแบบเงินๆเลยนะครับ พอ ผ่านกล้องก็เลยดู จะออก เหลืองๆนะครับ เพราะเหรียญค่อนข้างเก่าแล้วก็ด้วยประกอบกับแสง ของตัวนี้ด้วยนะครับ นี่คือ ด้านหน้าของเหรียญ เดี๋ยวผมจะให้ดู เป็นเรื่องของแสงมุมด้วยนะครับทำให้ดูออกจะเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ จะพลิกกลับไปให้ชมนะครับบริเวณด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ ด้านหลังกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประทับอยู่นะครับใน นาข้าวท่ามกลางชาวนานะครับและก็ราษฎรต่างๆนะครับที่มา ถวายความเคารพนะครับ แล้วก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษนะครับ บริเวณ วงขอบด้านในของเหรียญ นะครับโดยด้านบนจะมีข้อความ ภาษาไทยว่าเฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่นคง ด้านล่างจะมีข้อความนะครับ บอกวันนะครับคือ 6 ธันวาคม 2538 โดยมีตาสัญลักษณ์งาน ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี คั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับนี่คือด้านหลัง ของเหรียญกษาปณ์นิกเกิล ในวาระนี้